2560 คมนาคมไทย Better Connect Better Life จากแผนยุทธศาสตร์ 8 ปี สู่แผนปฏิบัติการ 2560 One Transport เพื่อทุกโครงข่ายกว้างไกล สุขใจทั่วไทย ด้านการเดินทางทางราง เชื่อมต่อการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล พร้อมด้วยบัตรโดยสารใบเดียวที่เชื่อมทุกการเดินทางและตอบสนองไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ เชื่อมต่อโครงข่ายรถไฟทางคู่ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ จากเหนือจรดใต้ จากภาคตะวันตกสู่ภาคตะวันออก เพื่อการเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว และต้นทุนขนส่งสินค้าที่ต่ำลง รวมทั้งเส้นทางรถไฟความเร็วสูง รองรับการท่องเที่ยวและการดำเนินธุรกิจที่ฉับไว ด้านการเดินทางทางบก เชื่อมโยงโครงข่ายมอเตอร์เวย์เพื่อให้การเดินทางด้วยรถยนต์ถึงจุดหมายได้อย่างคล่องตัว และปลอดภัย พร้อมเพิ่มจุดพักรถบรรทุกและสถานีขนส่งสินค้าเพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนทั่วประเทศ ด้านการเดินทางทางน้ำ เชื่อมโยงสองฝั่งทะเลไทยด้วยเรือเฟอร์รี่ รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ พร้อมขยายท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 กระตุ้นการค้าอุตสาหกรรมและเมืองใหม่ เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่สากล ด้านการเดินทางทางอากาศ เชื่อมโยงและยกระดับการขนส่งทางอากาศด้วยการขยายท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่ 2 เปิดท่าอากาศยานนานาชาติในภูมิภาคทั่วประเทศอีก 4 แห่ง เพิ่มเกตเวย์เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโยงทุกรูปแบบการคมนาคมขนส่ง One Transport รองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก กระตุ้นการเกิดเมืองใหม่ พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่การเป็นศูนย์กลางภูมิภาค ด้วยยุทธศาสตร์ 2560 Transport in Action ระบบรางจะเป็นแกนหลักด้านการคมนาคมขนส่งทั้งระดับประเทศและในเขตเมือง การขนส่งทางน้ำจะทวีบทบาทในการลดต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศ การขนส่งทางถนนจะเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านและการค้าชายแดนอย่างมีประสิทธิภาพ การขนส่งทางอากาศจะเชื่อมไทยสู่โลกและเปิดประตูเศรษฐกิจการค้าได้อย่างมหาศาล ด้วย One Transport ทุกโครงข่ายก้าวไกล สุขใจทั่วไทย Better Connect Better Life.